มาวิเคราะห์กราฟวันพฤหัสที่ 8 นะครับ เมื่อวานทองได้มีการเทลงมาตอนกลางคืนเนาะ ทีนี้นะครับก็ยังคงเด้ง sell เหมือนเดิมนะครับตาม time frame ใหญ่นะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะตอนนี้ถ้าเกิดเรามาตี trend line ดูนะครับ จากแนวข้างบนนะครับ low ชน low high ชน high ตอนนี้มีโอกาสที่จะทองทำ sideway สามเหลี่ยมในระดับ day เลยนะครับ ซึ่งกว้างอยู่นะครับ พอมาดู4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมงยังคงลงต่อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็มีโอกาสที่จะลงมาถึงข้างล่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ถึงข้างล่างนี้เหมือนเดิม แล้วก็เด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เด้งไปเด้งมาตามสามเหลี่ยม day นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เด้ง sell จุดที่เด้งนะครับ ที่จริงอ่ะจังหวะนี้แหละนะครับ supply zone นะครับมันลงมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาอีกนะครับ ก็อย่าให้เกินทะลุ high ข้างบนนี้ครับ ไม่งั้นจะเป็นย่อ buy นะครับ ตอนนี้โซน supply zone โซนนี้เป็นจุด sell นะครับ แล้วลงมาข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงนี้ TP ข้างล่างตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะลงลึกถึงตรงนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ เด้ง sell ดีกว่านะครับวันนี้